เอ่อ พวกเอ็งคือใครวะ
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมใน Channel Camera นะครับผมนะ แล้วก็น้องอีกสองคนครับชื่อว่าน้องศิลป์และน้องซับนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเอาดาบสองดาบมา วี เอส กันนะครับ ก็คือดาบซังไดแล้วก็ดาบ Wando นะครับผมนะ โอเคครับกติกาก็คือห้ามใช้อย่างอื่นนะครับผมนะโอเคครับเราไปให้น้องสองคนประจำที่กันเลยครับผม ไปไปประจำที่กันแล้ว เอาละครับ พร้อมกันหรือยังครับ พี่จะนับสามสองหนึ่งให้น้องทั้งสองคนเริ่มสู้กันได้เลยนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มได้ครับ ยกที่หนึ่งมาแล้วครับผมเอามาดูครับใครใครจะเปิดก่อนกันนะครับโอ้โหไม่โดนนะครับ Wando ว่าวไปแล้วครับหนึ่งดอกครับผมว่าวสองว่าวสาม ไม่มีใครโดนใครนะครับเอาละครับเปิดฮาตาริเบอร์แปดพุ่งเข้าใส่แล้วครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหฝ่าย Wando เลือดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเอาเอาเอาดาบไฟฝ่าย Wando สวนกลับแล้วครับผมเอาแล้วดูเชิงกันก่อนแล้วอึบโดนเต็มๆครับ ไม่โดนครับไม่โดนอีกแล้วเอาดิวุบโดนแล้วเอาละครับตอนนี้ฝ่ายซังไดครับเปิดฮาตาริพุ่งเข้าใส่แล้วครับเออครับเล่นระยะไกลไม่ได้เล่นระยะประชิดนะครับ ไม่โดนครับไม่โดนอีกแล้วเอาละครับเอาเอาค้างนิดหน่อยค้างนิดหนึ่ง ค้างโอ้โหแหลกแหลกโอเคครับไม่โดนอีกแล้ว ฮาตาริเบอร์แปดพุ่งเข้าใส่ครับอู้โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโอ้โห ดูเหมือนว่าระยะประชิดนี่จะโดนกันดีมากเลยครับผมโดนเต็มๆครับ เอ้ยเอ้ยเหลือเหลือครึ่งนึงทั้งสองฝ่ายเลยครับตอนนี้ สูสีกันมากเลยครับผม เอาแล้วฮาตาริเบอร์แปดวิ่งเข้าใส่อีกแล้วครับบอกเลยว่าน้องคนนี้แบบ ซื้อพัดลมมาเยอะมากเลย เอาแล้ว โดนไหมไม่โดนแล้วครับ เอาแล้วเอายังไงต่อยังไงต่อ เป็นระยะประชิดแล้วเอาดิเอาดิ ทั้งสองฝ่ายเข้าสู้กันระยะประชิดนะครับอุ้ย ฝ่าย Wando จะตายแล้วเฮ้ย มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นเขาจะพลิกเขาจะพลิกกลับมาได้หรือไม่เฮ้ยฮาตาริแปดวิ่งเข้าใส่เฮ้ยตายไหมตายตายไม่ตายครับผมเอาเลยครับฝ่ายฝ่ายชนะนะครับ หลบได้แบบดิจิตอล โอ้โหครับ ฝ่าย Wando แพ้นะครับตอนนี้ครับฝ่ายซังไดได้หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ เอาละครับก็มาอยู่ที่สนามสลองครั้งที่สองของเรานะครับผมนะยกที่สองของพวกเราเนาะอ่าก็เห็นข่าวว่า Wando แพ้ซังไดไปเกมแรกนะครับผมนะ Wando Wando จะแบบมีศึกล้างตาหรือไม่ครับเรามาดูกันนะครับอยู่ที่ยกที่สองกันเลยนะครับ ผมจะให้น้องผมจะให้น้องทั้งสองคนอ่ะลงไปเตรียมความพร้อมนะครับ เอาลงไปลงไปเร็วเร็วเร็ว เออมึงจะเกิดมาทำไมวะเฮ้ย พวกเองจัดการมาดิเคลียร์สนามดิเฮ้ย ลงไปลงไปลงไป เฮ้ยไอ้ซังไดเองลงไปช่วยดิเฮ้ย <laughs> เอาตบตบ ตบไปนั่นแหละเคลียร์อย่างนั้นเลย อืมจบ หนวดขาวแค่ขนมสำหรับน้องสองคนนะครับ โอเคพวกเองไปเตรียมพร้อมมาเร็ว กลับมาจุด standby เฮ้ย เอาละครับกฎกติกาก็เหมือนเดิมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มยกที่สองครับ เอาละครับศึกนี้ Wando จะทำศึกล้างตาได้หรือไม่นะครับผมนะปึ๊บไปปึ๊บโดนอีกแล้วครับโอ้โหบอกเลยว่าซังไดนี่เปิดก่อนตลอดนะครับ เอาละครับโดนไหมไม่โดนครับผมตอนนี้ฮาตาริเบอร์แปดไล่เข้ามาครับผมดาบไซซังไดนะครับโอ้โหเจอ Wando สวนกลับครับอันนี้ Wando จะแบบเล่นรักษาระยะห่างนะครับเพราะว่าการ skill ฮาตาริเบอร์แปดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ Wando ก็จะหนีอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> Wando รอสวนนะครับเอาละครับ Wando เข้าระยะประชิดแล้วตอนนี้เอายังไงยังไงอ่าโอเคครับดูเชิงเลยครับปุ๊บโอ้โห Wando สวนอย่างสวยครับผมตอนนี้ <laughs> เรียกว่าเกมนี้ฮาตาริเบอร์แปดนี่ใช้ไม่ได้ผลนะครับ ปุ๊บ อุ้ยเกือบโดนนะครับเมื่อกี้เบ้าสองเลยมั้งเมื่อกี้นี่เฮ้ยเห็นไหม งู Wando เกมนี้แม่งแบบเล่นเคาน์เตอร์สวนดีมากครับเอาแล้วเอาแล้วฮาตาริเบอร์แปดไล่มาอีกแล้ว <laughs> Wando ก็หนีเช่นเคยครับตอนนี้ โอ้โหหลบแบบดิจิตอลครับอ่าตอนนี้ครับหมดแล้วครับ skill Z ของ Wando ครับผม skill เคาน์เตอร์นะครับอุ้ยแหลกแหลกนิดนึง เอาดิเอาดิ เอาดิ ฮึบฮึบโอ้โหแลกกันไปแลกกันมาครับตอนนี้ครับระยะประชิดนะครับ อ่าโอเคครับ แลกขึ้นดาบกันโอ้ยไม่โดนครับเกือบโดนครับเมื่อกี้หลบแบบดิจิตอลนะครับ เฮ้ยสวนอีกแล้วเฮ้ยแลกกันแลกกันแลกกัน เฮ้ยเฮ้ย เอายังไงเอายังไงยังไง เฮ้ย เฮ้ยแตกครับแตกไหมแตกไหมแตกครับโอ้โหครับ บอกเลยว่า Wando ตีตื้นมาหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ Wando เขาบอกว่า เกมนี้กูมาเอาคืนมาโทษที <laughs> เอาละครับก็ดำเนินการมาถึง ศึกศึก final ครับศึกสุดท้ายครับศึกตัดสินแพ้ชนะครับผมนะสาม สอง หนึ่งเริ่มได้ครับผมศึก final ครับผมเอามาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหบอกเลยครับเปิดก่อนอีกแล้วครับซังไดครับ <laughs> ตอนนี้กูเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยแต่เปิดไม่โดนครับเอาแล้วครับจังหวะนี้เอาโดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับเออดูเชิงกันก่อนครับเพราะศึกตัดสินแบบต้องใจเย็นนะครับ อ่าต้องดูแบบลักษณะก่อนเข้าก่อนออกดีๆนะครับผมเอาแล้วแลกกันไปแลกกันมาไม่โดนเอาแล้วได้ระยะประชิดกันแล้วเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮียตอนนี้ฮาตาริเบอร์แปดมึงเอาว่ะเฮ้ยเอาเอาเอาไงต่อเอา สวนไป อีโดนเต็มนะครับอ่านี่นี่นี่ดูดูดู ในระยะประชิดกันแล้วอือหือบอกเลยสวนกันไปสวนกันมาแลกหมัดกันนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงต่อยังไงต่อ อุ้ยไม่โดนหลบแบบดิจิตอลนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย อูเอาละครับตอนนี้สวนกันมันมากครับผมนะอูพัดพนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับแมตช์ตัดสินนะครับว่าดาบใดจะแบบโกงกว่ากันนะครับผมนะเรื่องการต่อสู้นะครับเอาแล้วเอาแล้วหลบกันไปหลบกันมาครับ อือหือบอกเลยเล่นดับประชิดอย่างเดียวครับที่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮาตาริอีกแล้วอีโดนดิโดนเข้าไปดิเจ็บดิเอาดิเอาดิเอายังไงต่อยังไงต่อจังหวะนี้ครับโอ้โหบอกเลยโดน Wando สวนไปสอง skill ครับตอนนี้ครับเลือดลดนะครับ เอาแล้วจะเอายังไงต่อเนาะทีนี้ <laughs> ดูเชิงกันไปก่อนปล่อยปล่อยขึ้นดาบกันไปก่อนเนาะ ฟุบฟุบฮาตาริแปดพุ่งเข้าใส่อีกแล้วโดนโดน Wando สวนเข้าไปเอาแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ ศึก Wando vs Sandi นะครับผม เอาเอา เอาดูเชิงกันเอาเอา ใครจะเข้าไปครับจังหวะนี้จังหวะนี้ อ่าลอง <laughs> เอาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ไม่เข้านะครับเปิดฮาตาริแล้วออกนะครับผมนะเป็นการขู่ศัตรูนั่นเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย Wando ปุ๊บโดนแบบดิจิตอลครับสวนครับอ่าไม่โดนอีกแล้วเอาดิ เอาดิ อู้เขาจะไปชิดกันแล้วโอ้โหตีกันอย่างมันเอาดิ ศึกดวลดาบระหว่างมนุษย์ครับผมปุ๊บ แตก โอ้โหเอาเลยครับนะครับก็ฝ่าย Wando เป็นฝ่ายชนะครับ เอาครับฝ่าย Sandi ได้หนึ่งแต้มฝ่าย Wando ได้สองแต้มนะครับผมนะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะครับโอเคครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็ กดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมจะทำอีกแน่นอนครับ คลิปนี้จะทำไม่ได้โดยถ้าขาดขาดน้องน้องสองคนนี้นะครับคือน้องศิลป์แล้วก็น้องซับนะครับ เอาละครับสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคนแต่ละคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ